ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรสนุกๆกันนะครับ ก็เวลาเราดูบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ใช่ไหมครับ ก็จะมีพี่ๆอาจารย์นะครับ มาพากย์บาสให้เราฟังกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเอ่อพากย์ดูบ้างนะครับ คิดว่าตอนดูเนี่ย ก็ไม่เห็นมันจะยากนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะยากนะ เวลาพากย์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเป็นยังไง เราจะเอาเกมนะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ เอ็น บี เอ ทู เค นะ คือผมเนี่ยชอบเล่นเกมนะ แต่ไม่มีเครื่องเกมนะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ แต่ก็ดู stream ดูอะไรเกมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูนะครับ การแข่งขันระหว่างเลเกอร์กับวอริเออร์นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะ เออ จะรอดไม่รอดนะครับ อ่ะ อันนี้ไปดูไปดูของชาวบ้านเขาเล่นนะ แล้วผมก็จะมาพากย์ให้เพื่อนๆฟังนะครับนี่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็น บี เอ ทู เค นะครับ วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง Los Angeles Lakers นะครับ จะพบกับ Golden State Warriors นะครับ ตอนนี้เลบรอนกับ เอ ดี ก็กำลัง warm up ร่างกายอยู่นะครับ ก็เราจะใกล้จะได้รับชมกันแล้วนะครับ วันนี้นะครับโอเควันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ Staples Center นะครับ Golden State Warriors จะมาเยือนนะครับ แอล เอ Lakers โหคนดูเต็มเลยนะครับเขาก็พูดถึงโคบี้นะครับ พวก Hall of Fame ทั้งหลายนะครับ อ้าว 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 เกมนี้จะเป็นเกม memorable เรามาดู ห้า ตัวแรกนะครับ เคอร์รี่ ทอมสันนะครับ วิกกิน กรีน แล้วก็ มาควิน ควิกใช่ไหมโอ้นะครับ เคอร์รี่เรามาแล้ว เคทอมสันหายเจ็บแล้วนะครับ กลับมาพร้อมจะลุย โค้ชสตีฟเคอร์ครับ นั่งคู่กับฟิลิปปาสคาลเตรียม tip off นะครับ อืม เป็นวอลเลอร์ได้เปิดของบอลก่อนครับ play แรกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่คริส แดนนี่กรีนฟาวนะครับ เป็นฟาวครั้งแรกของแดนนี่กรีนนะครับ เสียงดังไปนิดนึง วอลเลอร์ได้ส่งเข้าครับ เคอรี่เปิดด้วยสามคะแนนไม่เข้าครับกรีน rebound เปิดมาที่ เอ ดี เอ ดี โยนมาที่ แบดลี่ครับเบลลี่แบดลี่ยัง pump fake อยู่ แล้วยัดเข้าไปข้างในให้แม็กกี้แม็กกี้วางสองคะแนน ลูกนี้สวยครับ วอลเลอร์เปิดเร็วมาเลย เกมเร็วครับ เคอรี่ติดอยู่ เอาไง หลุดมือไปเองครับ ลูกนี้ เจมบอกอะไรอาจารย์ อ๋อ น่าจะโดนบล็อกนะครับ โดนโดนเจมบล็อกนะครับ เป็นบอลส่งหลังนะครับ อืม ติดนิดนึงครับ เคลย์ทอมสันยังเก็บมาได้ บอลอยู่ที่สเตฟเคอร์รี่ สเตฟเคอร์รี่หลุดไปสามโดนลุมอยู่ยังทำยังไง โอ้โห วงในครับสองคะแนนครับสเตฟเคอร์รี่ โดนลุมอยู่สามนะครับ ยังเอาได้ครับ ถือว่าไม่ธรรมดาลูกนี้ เลเกอร์เปิดบอลขึ้นมาครับ แอนโทนีเดวิด ที่แม็กกี้ครับ คืนไปที่กรีนแล้วกลับมาที่เดวิด สวิงบอลไปมาครับ เอ้าโดนล้วงครับ เสีย turnover ไปครับ เป็นโอกาส fast break ของวอลเลอร์เลเกอร์ปัดบอลกลับมาครับเลบอนเจม เลบอนเจมให้แม็กกี้แม็กกี้ให้เอดีโดนเดมอนกรีนฟาวครับ โดนหัวเต็มแขนเลยครับ โอ้โห ดูครับ จังหวะนี้กำลังจะยัดอยู่แล้วครับ โดนหวดเข้าไป กรีนนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ เรื่อง เกมป้องกันนะครับ เอดีจะได้ชูตสอง free throw เฉลี่ย ยี่สิบหก แต้มนะครับ ลูกแรก ไม่ลงครับ ลูกสองครับ ใส่แต้มไปครับ เคอรี่เดินเกมขึ้นมาครับ ส่งให้เคลย์ทอมสัน ออกมาที่แอนดรูวิกิน jump shot สองคะแนน สวยงาม บอลอยู่ที่เอเวอรี่แบรดลีย์ครับทำอย่างไรข้ามเข้าไปลุย ดึงออกมาครับเจมว่างอยู่ข้างนอกวงนอกว่างไงครับเจมไม่เล่นครับส่งให้เจาวาแม็กกี้แม็กกี้เข็นแล้วก็ขึ้นสองแต้มครับโอ้โห ตอนนี้แม็กกี้ร้อนแรงครับกดไปแล้วสองลูกครับสี่คะแนน วอริเออร์ก็สวิงไวมาโอ้โหวิกินว่างเล่น double clutch ไม่ลงครับ เอ ดี rebound ส่งให้ที่แม็กกี้อีกแล้วแม็กกี้ไปเองแม็กกี้มาที่แดนนี่กรีนอ่าเอเวอรี่แบรดลีย์ครับ แบรดลีย์แบรดลีย์ไม่มีว่างอยู่แบรดลีย์เอาไงไม่ยิงโอ้โห เพิ่งจะนึกออกแล้วว่าต้องยิงนะครับ rebound ได้ แต่ว่าเสียครับโดนเคอรี่ steal เคทอมสัน เคทอมสันถึงห่วงโดนลุมอยู่สองออกบอลไหมฝืนขึ้นไปไม่ลงครับแต่ได้ฟาวล์ โอ้โห ทอมสันแบบหน้าเซ็งเลยครับ ใครฟาวล์ครับน่าจะเป็นนี่ครับแอนโทนีเดวิดบอกผมยืนเฉยๆจานฟาวล์ได้ไง ยกมือเฉยๆ โหจาน นะครับลูกแรกของทอมสัน โอเค เปลี่ยนตัวครับเอริกปาสคาลนะครับ โอเคทอมสันลูกที่สองกันครับ เค ซี พี กับ The White ลงมาแทนนะครับ เจม เจม assist ไปที่ เค ซี พี คอนเทเวสคาเวลโพปนะครับโอ้โห assist ลูกนี้เลอบอนทำได้ดีครับ วอริเออร์ครับเคอรี่มาที่ทอมสัน ทอมสันตัวตัวกับเจม ไม่จับใช่ไหมไม่จับใช่ไหมไม่จับใช่ไหมโดนนี่ครับโอ้โหลูกนี้ ทอมสันกดสามคะแนนครับนำไปเก้าต่อเจ็ด ไวท์ฮาวเวิร์ดครับ เค ซี พี คืนมาที่ตะไว้ นะครับตะไว้ยังเลี้ยงอยู่ยังมาที่ เค ซี พี ไปที่รอนโดว่างครับรอนโดลุยหนึ่งสองวางด้วยซ้ายเรียบร้อยครับสวยงาม ตอนนี้เลเกอร์แม่นกว่านะครับ ชูตไปห้าลงไปสี่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เล่นจากวงในนะครับเป็นหลัก ทอสคาโนแอนเดอร์สันครับโหนทอสคาโนแอนเดอร์สันยิงไม่ลง แต่ไว้ rebound ได้นะครับเปิดไปที่รอนโดให้ เอ ดี ไปที่ เค ซี พี จำสองคะแนนไม่ลงครับ เอ ดี rebound เรียบร้อยครับโอ้โห นิ่มๆไม่มีผู้เล่นทีมวอริเออร์ป้องกันอยู่เลยนะครับใต้แป้น เก็บกินสบายเลยครับลูกนี้ เอาไป ทอมสันเลี้ยงอยู่โดนลุมสองคืนออกมาที่เควอลูนี่ โอ้โหยิงใส่หน้าเดาไว้ครับ ลูกนี้เต็มเต็มโอ้ไม่น่าเชื่อว่าลูนี่จะแม่นระยะไกลนะครับ อ่าเลบรอนเจมส์ยังไง alley-oop ไหม อือหือ ยิงครึ่งหนาม เลบรอนนี่นายนี่ว่านายเป็นเคอรี่เหรอ อ้าวอ้าวอ้าวอย่าค้างสิ ครับ โอเคครับ มีการเปลี่ยนตัว คุสมาลงมาครับคุสมาขอบห่วง เคอรี่ครับเคอรี่ยังได้แค่สองคะแนนเท่านั้นเอง ไปครับ จอร์แดนพู เรียบร้อยครับข้ามเข้าไปสองคะแนน รอนโด รอนโดถึงห่วงไหมรอนโดเรียบร้อยโดนทิปครับเรียบร้อยปิดไฟครับลูนี่ปิดไฟใส่ ครับเอามา อิลิกปาสคาวส่งให้ฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สัน ไม่ลงครับล้นออกมาโยนไกลมาครับ คายคุสมาโดนหวดจ้า ดูครับ ดูเพื่อนๆบ่นเลยครับเอ้าแล้วได้บอลด้วยครับเป็นบอลของวอริเออร์ด้วยครับเหลืออีกเจ็ดวินาทีจะหมด quarter แรกครับเคอรี่ทำอย่างไรเคอรี่ โอ้โห สุดยอดครับสามแต้มลูกนี้ เหลือ หนึ่งจุดแปด วิครับ คารูโซยิงอืเกือบเข้าครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับก็จบไปแล้วสำหรับ quarter แรกนะครับ วอริเออร์แม่นกว่านะครับทำได้ดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดู quarter สองกันนะครับ